โดยมีคุณพ่อไพรัตน์สังวริบุตร และคุณสยามสังวริบุตร ทำการบวงสรวงละคร ทั้งสามเรื่องนี้ ได้แก่ เรื่องโบเบ ในรอยรัก หอบรักมาห่มป่า เรื่องโบเบ เป็นบทประพันธ์ ของวราภา ภาวิทย์ และผู้กำกับ คุณสำรวยรักชาติ โดยมี คุณศิวัฒน์ โชติชัยชรินทร์ คุณอุสามณี ไวยทยานนท์ คุณณัฐ เทพหัสดินนายุทธยา คุณอนุวัฒน์ ชูเชิดรัตนไกร ตั้งแต่บัดนี้ ขอให้ละครเรื่องโบเบ จงประสบความสำเร็จ ตลอดกาลและนานเทิน ในเรื่องที่สอง ในรอยรัก ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครอง และปกปักรักษา ให้ผู้ที่ ปฏิบัติเล่นหน้าที่ในละคร คุณนวัฒน์ คุณพัชราภาคุณชฎาพร คุณลังสิตคุณกัญญาคุณพาทิตคุณพิชนาธคุณสิริพิษ คุณณัฐวัฒน์และคุณสัตวัฒน์ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองและดลบันดาล ให้จงอภิบาลให้ละครเรื่องในรอยรักจงประสบความสำเร็จ ทุกประการ เรื่องหอบรักมาห่มป่าขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองนายนวพล คุณอุสามณีคุณชนะพลคุณทิสานาถ คุณมิกคุณธาราเขตคุณสอนศิลป์และคุณพีรวิทย์ และนักแสดงที่ไม่ได้เอ่ยนามวันนี้จงคุ้มครองได้ และอำนวยอวยพรให้นักแสดงทั้งหลายเหล่านี้จงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการที่จะ สวายความบันเทิงแด่ญาติโยมทั้งหลายให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ในนามคณะ บริษัทดาราวิดีโอโดยมีคุณพ่อไพรัตน์สังวริบุตรและคุณสยามสังวริบุตรนี้ขอบวงสรวง เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นดับชัยในการที่จะคุ้มครองและอภิบาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรวมทั้งคณะนักแสดงทั้งหลายได้โปรดจงคุ้มครองให้ข้าพเจ้าจงพันสำเร็จสำเร็จสำเร็จณบัดนี้เป็นต้นไปทั่วกันและท่านเดินสิทธิกิจจังขอให้สิทธิ์ทั้งหลายจงประสบแต่ความสำเร็จแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลและนานเทอญ อ่าต่อไปถวายเครื่องบวงสรวงนะครับ เอตานิ มะยังพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวตอกดอกไม้ เครื่องบวงสรวง มีบายศรีเป็นต้น ถวายแด่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางพระธรณี ได้โปรดมารับ เครื่องสังเวย เหล่านี้ และขอและขอให้ข้าพเจ้า จะทำการสิ่งใด ก็มีแต่ความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จมีแต่ความโชคดี โชคดี แล้วก็โชคดี ตลอดกาลนานเทิน สาธุ ต่อ
เอามาหยิบข้าวตอกดอกไม้โปรยไปนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับไม่ต้องเยอะ นะฮะไม่ต้องเยอะเพราะว่าเรามีหลายคนมากันเยอะครับ เอามารับข้าวตอกดอกไม้ตรงนี้ครับ เอามาเลยครับอ่ะมาคนละเล็กคนละน้อยครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ